พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ความผิดพลาดอันใหญ่หลวง สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับมีหลายต่อหลายครั้งที่ชีวิตของเราทั้งหลายนั้นเมื่อพิจารณาดูอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้ว มีความเหมือนกับประชาชาติอิสราเอลคนเผ่ายูดาห์ที่เยเรมีย์กำลังเป็นผู้เผยพระวจนะ กล่าวถ้อยคำของพระเจ้ามาอย่างพวกเขานะครับนั่นคือยังชื่นชอบอยู่กับความผิดความบาป ยังมีความรู้สึกอิ่มหนำสำราญมีความรู้สึก พึงพอใจ กับสิ่งที่ตนเองได้รับโดยไม่ได้คิดถึงการทรงเรียกร้อง การที่พระองค์ ต้องการให้เรากลับใจหันกลับมาหาพระองค์ ในพระคำของพระเจ้ามีมากมายหลายต่อหลายครั้งที่บอกว่าจิตใจของพวกเขานั้นมักกบฏ จิตใจของพวกเขานั้นแข็งกระด้าง เราเองก็เป็นอย่างนั้นบางครั้งจิตใจเราแข็งกระด้างเกินไป ที่จะรับพระเมตตาคุณของพระเจ้าปฏิเสธหันหลังให้กับพระเจ้า ขอบคุณพระองค์นะครับที่ความรักมั่นคงของพระองค์นั้นมีอย่างมากมายนะครับ แม้ว่าเรื่องราวที่เราจะศึกษาร่วมกันในช่วงนี้นะครับจะเป็นเหตุการณ์ที่พระเจ้านำการพิพากษาลงโทษมาอย่างประชาชาติหัวแข็งหัวดื้อทั้งหลายนั้นที่เขาหันหลังให้กับพระองค์แม้พระองค์จะเปิดทางให้โอกาสเขากลับใจใหม่แต่พวกเขาก็ปฏิเสธและหันหลังไม่เอาหูฟังไม่ใส่ใจไม่เปิดใจในการที่จะฟังการเรียกร้องให้กลับใจจากพระเจ้า ไม่ใส่ใจพระดำรัสของพระองค์ที่ผ่านมาจากมาทางผู้เผยพระวจนะคนใดก็ตาม เขายังหลงระเริงไปกับสิ่งที่ล่อลวงชีวิตของเขาอยู่นะครับ แม้ว่าพระเจ้าบอกว่าการทำลายล้างการลงโทษของพระองค์นั้นการพิพากษาที่มาถึงจะรุนแรงจะหนักหนาเพียงใด พวกเขาก็ไม่กลัวนะครับแต่พระเจ้าก็ยังบอกว่าพระองค์จะทรงยังเหมือนกับยั้งมือเอาไว้จะไม่ทำให้ถึงการอวสานจะไม่ให้การพินาศการพิพากษานั้นนำความหายนะจนสิ้นชาติมาสู่พวกเขานี่คือเป็นความรักความเมตตาของพระองค์ที่ยังสงวนพงศ์พันธุ์อิสราเอลเอาไว้นะครับแม้ว่าจะมีบางแขนงบางกิ่งที่ไม่เกิดผลพระองค์ก็จะตัดทิ้งพระองค์ก็จะต้องยอมเสียสละ ทำลายล้างพวกเขาในบางส่วนเพื่อส่วนที่ดีนั้นจะได้ยังคงอยู่นั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับ เราทั้งหลายอย่าให้มีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับเราหนักหนาสาหัสจนเกินกว่าที่เราจะทนได้นะครับจึงจะหันกลับมาหาพระเจ้าอยากจะให้เรารีบหันมาหาพระเจ้าเสียโดยเร็วในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งที่เราพบกับปัญหาพบกับการล่อลวงนั้นอย่าหลงไปกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นหันกลับมาหาพระเจ้าโดยเร็วรอรับพระเมตตาคุณของพระองค์ที่พระองค์จะทรงปลดปล่อยเราให้พ้นจากความทุกข์ยากลำบากในทุกๆทางนะครับ คุณผู้ฟังครับบทเตรียมจิตใจจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันในวันนี้ได้หนุนใจเราให้ใช้เวลาอยู่เงียบๆสักครู่หนึ่งเพื่อมอบถวายทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจจะเข้ามารบกวนความคิดของเราต่อพระเจ้า และขอให้พระองค์ทรงประทานการรับรู้ที่ไวต่อสิ่งที่พระองค์จะตรัสกับเราในวันนี้ คุณผู้ฟังครับและสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ ผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในตอนนี้เลยครับ อยู่ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ห้า ข้อหนึ่งถึงข้อสิบเก้านะครับ พระธรรมเยเรมีย์บทที่ห้าข้อหนึ่งถึงข้อสิบเก้า มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ความทุจริตของประชากรของพระเจ้า จงวิ่งไปมาบนถนนในกรุงเยรูซาเล็ม จงมองและสังเกตจงค้นตามลานเมืองดูทีว่า จะหาสักคนหนึ่งได้หรือไม่ คือคนที่ทำการยุติธรรมและแสวงหาความจริง เพื่อเราจะได้อภัยโทษให้แก่เมืองนั้น แม้พวกเขากล่าวว่าพระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด เขาก็ยังสาบานเท็จ ข้าแต่พระยาเวห์พระเนตรของพระองค์ทรงหาความสัตย์จริงไม่ใช่หรือ พระองค์ทรงเฆี่ยนตีเขาทั้งหลายแต่เขาก็ไม่รู้สึกเจ็บปวด พระองค์ทรงล้างผลาญเขาแต่เขาก็ปฏิเสธที่จะรับการแก้ไข เขาได้ทำให้หน้าของตนกระด้างยิ่งกว่าหินเขาปฏิเสธที่จะหันกลับ แล้วข้าพเจ้าทูลว่า คนเหล่านี้เป็นแต่ผู้น้อยเขาไม่มีความคิด เพราะเขาไม่รู้จักพระมันคาของพระยาเวห์ ไม่รู้จักพระบัญญัติของพระเจ้าของเขา ข้าพระองค์จะไปหาพวกผู้ใหญ่ และจะพูดกับพวกเขา เพราะเขารู้จักพระมันคาของพระยาเวห์และรู้จักพระบัญญัติของพระเจ้าของเขา แต่พวกเขาทุกคนก็ได้หักแอกเสีย เขาได้ทำลายโซ่ตรวนเสีย เพราะฉะนั้นสิงห์จากป่าจะมาสังหารเขา สุนัขป่าจากที่ราบแห้งแล้งจะทำลายเขา เสือดาวเฝ้าเมืองทั้งหลายของเขา ทุกคนที่ไปจากเมืองเหล่านั้นจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆ เพราะการละเมิดของเขาก็มากมาย ความไม่ซื่อสัตย์ของเขาก็ใหญ่โต เราจะให้อภัยเจ้าได้อย่างไร ลูกหลานของเจ้าได้ละทิ้งเราแล้วและได้สาบานโดยผู้ที่ไม่ใช่พระเจ้า เมื่อเราเลี้ยงเขาให้อิ่มเขาก็ล่วงประเวณีแล้วชุมนุมกันที่บ้านของหญิงแพทย์สยา พวกเขาเหมือนม้าผู้ที่อิ่มหนำและกลัดมัน ทุกคนต่างร้องหาภรรยาของเพื่อนบ้านของตน เพราะสิ่งเหล่านี้เราจะไม่ลงโทษเขาหรือ พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ และเราไม่ควรจะแก้แค้นชนชาติที่เป็นอย่างนี้หรือ ไปเถอะ ไปตามแถวต้นองุ่นของมันและทำลายเสีย แต่อย่าให้ถึงอวสานเสียทีเดียว ตัดกิ่งก้านของมันออกเพราะคนเหล่านี้ไม่ได้เป็นของพระยาเวห์ เพราะพงศ์พันธุ์ของอิสราเอลและพงศ์พันธุ์ของยูดาห์ได้ทรยศต่อเราอย่างสิ้นเชิงแล้วพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เขาทั้งหลายพูดมุสาในเรื่องพระยาเวห์ และได้กล่าวว่าพระองค์จะไม่ทรงกระทำอะไร ไม่มีการร้ายใดจะเกิดขึ้นกับเรา เราจะไม่เห็นดาบหรือการกันดารอาหาร ผู้เผยพระวจนะก็จะเป็นเพียงลม พระวจนะไม่มีในคนเหล่านั้น ขอให้เป็นอย่างนั้นแก่พวกเขาเถิด เพราะฉะนั้น พระยาเวห์พระเจ้าจอมทัพจึงตรัสดังนี้ว่า เพราะพวกเขากล่าวถ้อยคำเหล่านี้ นี่แน่ เราจะทำถ้อยคำของเราที่อยู่ในปากของเจ้าให้เป็นไฟ และประชาชนนี้เป็นฟืน และไฟนั้นจะเผาผลาญเขาเสีย ดูสิ คนอิสราเอลเอ๋ย เราจะนำชนชาติจากแดนไกลมาสู้เจ้าทั้งหลาย พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เป็นชนชาติที่มั่นคง เป็นชนชาติดึกดำบรรพ์ เป็นชนชาติที่เจ้าไม่รู้ภาษาของเขา เขาจะพูดอะไร เจ้าก็ไม่เข้าใจ แล่งธนูของเขาเหมือนหลุมฝังศพ ทุกคนเป็นนักรบ เขาจะกินสิ่งซึ่งเจ้าเกี่ยวได้ และกินอาหารของเจ้า เขาจะกินบุตรชายและบุตรหญิงของเจ้า เขาจะกินฝูงแกะฝูงโคของเจ้า เขาจะกินเถาองุ่นและต้นมะเดื่อของเจ้า เขาจะใช้ดาบทำลายบรรดาเมืองที่มีป้อมของเจ้า ซึ่งเจ้าวางใจนั้น พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า ถึงแม้ในวันเหล่านั้น เราก็ยังไม่ทำให้เจ้าถึงอวสาน และเมื่อพวกเจ้ากล่าวว่า ทำไมพระยาเวห์พระเจ้าของเราทั้งหลายจึงทรงทำสิ่งเหล่านี้แก่เรา เจ้าจงกล่าวแก่เขาว่า เพราะเจ้าได้ละทิ้งเราไปปรนนิบัติพระต่างด้าวในแผ่นดินของเจ้า เพราะฉะนั้นเจ้าจะต้องไปปรนนิบัติคนต่างชาติในแผ่นดินซึ่งไม่ใช่ของเจ้า จบพระธรรมเยเรมีย์บทที่ห้าข้อหนึ่งถึงข้อสิบเก้า คุณผู้ฟังครับพระธรรมเยเรมีย์บทที่ห้าได้เริ่มต้นในข้อที่หนึ่งอย่างนี้นะครับว่า จงวิ่งไปมาบนถนนในกรุงเยรูซาเล็ม จงมองและสังเกตจงค้นหาตามลานเมืองดูทีว่า จะหาสักคนหนึ่งได้หรือไม่คือคนที่ทำการยุติธรรมและแสวงหาความจริงเพื่อเราจะได้อภัยโทษให้แก่เมืองนั้น พระเจ้าได้ทรงสั่งเยเรมีให้เที่ยวไปตามถนนสายต่างๆของเยรูซาเล็มและสถานที่อื่นๆซึ่งเป็นที่ชุมนุมของประชาชน หน้าที่ที่เขาได้รับมอบหมายก็คือ ไปตามดูว่าเขาสามารถจะพบใครสักคนที่ชอบธรรม ทำสิ่งที่ถูกต้อง และแสวงหาความจริงได้หรือไม่ พระเจ้าตรัสว่า ถ้าเจ้าหาคนแบบนั้นพบสักคนหนึ่ง พระเจ้าก็จะทรงอภัยโทษให้กับเมืองนั้น ซึ่งในที่นี้ก็คือกรุงเยรูซาเล็มนะครับ แนวความคิดนี้ตรงกับของเอเสเคียลบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ สามสิบ และเหมือนกับข้อเสนอของพระเจ้าที่จะละเว้นการลงโทษเมืองโสโดมในพระธรรมปฐมกาลบทที่ สิบแปด ข้อ สามสิบสอง นี่แสดงออกอย่างชัดเจนว่าพระเจ้ารู้ว่าไม่มีผู้ชอบธรรมสักคนหนึ่งเลยในกรุงเยรูซาเล็ม ช่วงเวลาที่ชัดเจนของคำพยากรณ์นี้น่าจะเกิดขึ้นหลังจากสมัยของโยซียานะครับ เห็นได้ชัดว่าเยเรมียังเป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งอยู่ หรือไม่ได้กำลังอาศัยอยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม แต่ประเด็นใหญ่ที่สำคัญก็คือว่า เยรูซาเล็มสำหรับชายคนหนึ่งแล้ว เป็นนครที่ชั่วร้าย ความเมตตาของพระเจ้ามีมาถึงขนาดว่าถ้าพบคนชอบธรรมเพียงคนเดียวในเยรูซาเล็ม พระองค์ก็ทรงเต็มพระทัยที่จะอภัยโทษบาปของเยรูซาเล็ม ซึ่งเรารู้นะครับว่าเยเรมีเขาไม่ใช่เป็นเด็กที่อยู่ในเยรูซาเล็ม แต่ว่าเขามาจากอาณาโทษนะครับ ในข้อที่สองนั้นได้กล่าวว่า แม้พวกเขากล่าวว่าพระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด เขาก็ยังสาบานเท็จ แม้นครเยรูซาเล็มนั้นจะชั่วช้า แต่ชาวเมืองนั้นก็ยังปรนนิบัติพระเจ้า แต่เขาปรนนิบัติพระเจ้าแต่ปาก พวกเขายังพูดภาษาเดียวกันได้อยู่ พวกเขารู้ศัพท์แสงที่จะต้องใช้ พวกเขายังปฏิญาณโดยพระนามของพระเจ้าอยู่ กระนั้นพระเจ้าก็ทรงกล่าวโทษพวกเขาเพราะคำพยานเท็จนั่นเองนะครับ ในข้อที่สามกล่าวว่า ข้าแต่พระยาเวห์พระเนตรของพระองค์ทรงหาความสัตย์จริงไม่ใช่หรือ พระองค์ทรงเฆี่ยนตีเขาทั้งหลาย แต่เขาก็ไม่รู้สึกเจ็บปวด พระองค์ทรงล้างผลาญเขา แต่เขาก็ปฏิเสธที่จะรับการแก้ไข เขาได้ทำให้หน้าของตนกระด้างยิ่งกว่าหิน เขาปฏิเสธที่จะหันกลับ ในคราวนี้เยเรมีเป็นผู้ที่พูดกับพระเจ้านะครับ หรืออาจจะเป็นคำอธิษฐานของผู้เผยพระวจนะท่านนี้ต่อพระเจ้า เกี่ยวกับสภาพฝ่ายจิตวิญญาณของยูดาห์ เยเรมีอาจจะเตือนความจำพระเจ้าว่า แม้พระองค์ได้ทรงเฆี่ยนตีเยรูซาเล็มและยูดาห์ในการพิพากษาไปแล้ว พวกเขาก็ยังไม่กลับใจใหม่ อันที่จริงยิ่งพระเจ้าทรงเล่นงานพวกเขาหนักเท่าไร พวกเขาก็ยิ่งกบฏต่อพระเจ้ามากเท่านั้น พวกเขาได้ทำให้หน้าของตนแข็งกระด้าง เหมือนหินที่จะต่อสู้พระเจ้า ด้วยความอวดดี พวกเขาไม่ยอมกลับใจใหม่ พระเจ้าไม่เพียงแต่เห็นสภาพอันบาปหนาของพวกเขาเท่านั้น แต่เยเรมีเองก็เห็นเหมือนกับที่พระเจ้าทรงเห็นด้วยเช่นเดียวกัน เยเรมีได้มีความคิดว่าบางทีปัญหาอาจจะอยู่ที่ว่าชนชาติที่บาปหนาของเขานั้นแค่ไม่เข้าใจความพยายามต่างๆของพระเจ้าที่จะแก้ไขพวกเขาให้ดีขึ้น เยเรมียกเหตุผลว่าคนมากมายในแผ่นดินนั้นกำลังดิ้นรนทางเศรษฐกิจไม่มีความรู้ไม่ตระหนักถึงทางของพระเจ้าและไม่เข้าใจการพิพากษาที่พระเจ้าทรงส่งมาดังนั้นเยเรมีจึงคิดว่าเขาแค่ไปหาพวกผู้นำของแผ่นดินนั้นและอธิบายแก่พวกเขาว่าพระเจ้ากำลังพยายามเรียกร้องความสนใจของพวกเขา พวกเขาอาจจะฟังก็ได้ เขายกเหตุผลว่าคนเหล่านั้นในตำแหน่งผู้นำนั้นรู้จักทางของพระเจ้า และพวกเขาทราบเกี่ยวกับการพิพากษาของพระองค์ดี แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เราก็รู้ว่ายูดาห์และเยรูซาเล็มนั้นตอนนี้หนักหนาสาหัสเกินการกลับใจใหม่ไปแล้วมันสายเกินไปแล้วนะครับ แต่เขาทั้งหลายทุกคนก็ได้หักแอกเสียเขาทั้งหลายได้ระเบิดพันธนะเสีย ภาพนี้กล่าวเหมือนกับวัวตัวผู้ที่ดื้อดึงที่หักแอกและก็เครื่องเทียมลากของมันนั่นก็คือยูดาห์นั้นดื้อดึงต่อพระเจ้าอย่างที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นสิงโตจากป่าจะมาสังหารเขา สุนัขป่ายามสนธยาจะมาทำลายเขา เสือดาวเฝ้าหัวเมืองทั้งหลายของเขาทุกคนที่ไปจากเมืองเหล่านั้นจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆสัตว์สามชนิดที่กินเนื้อและล่าเหยื่อถูกใช้เป็นภาพประกอบที่แสดงถึงการที่พระเจ้าจะทรงเล่นงานยูดาห์ที่มักกบฏเหมือนสิงโตแห่งป่าจะฆ่าหรือเหมือนสุนัขป่าที่หาเหยื่อจะโจมตีหรือเหมือนเสือดาวอาจจะเดินตามเหยื่อของมัน พระเจ้าก็จะส่งการพิพากษาอย่างรุนแรงมาต่อสู้ยูดาห์เช่นเดียวกัน สาเหตุง่ายๆเพราะว่าความละเมิดของเขามากมายการกลับสัตย์ของเขาก็ใหญ่ยิ่งนัก ความบาปและการกบฏของยูดาห์ไม่อาจจะแก้ไขได้แล้ว น่าสนใจที่ภาพเปรียบเทียบของคนคนหนึ่งกลับสัตว์ก็คือสัตว์ใช้งานเช่นวัวผู้ซึ่งขัดขืนการถูกใส่เทียมแอกเพื่อลากใช้งาน สัตว์ที่ดื้อด้านเช่นนั้นก็จะถอยหนีในการกบฏต่อแอกหรือเครื่องเทียมลาก ซึ่งพระเจ้ากำลังเปรียบเทียบยูดาห์เป็นเหมือนสัตว์ใช้งานที่ดื้อด้านเช่นนั้นและไม่มีอะไรดีเลยดังนั้นพระเจ้าจึงทรงเรียกบรรดาสัตว์กินเนื้อแห่งป่าให้มาทำลายสิ่งที่มีชีวิตที่ดื้อดึงเช่นนี้ คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน มาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งมีใจความว่า พระเจ้ายังทรงมองหาหนทางหลีกเลี่ยงการพิพากษา เพื่อจะมีใครสักคนมองเห็นความจริง แต่ไม่มีใครเลย ผู้คนไม่เป็นของพระเจ้าอีกต่อไป สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนในตัวพวกเขาคือความดื้อรั้น ความพึงพอใจในตนเองและการหลอกลวงตนเอง ซึ่งคุณลักษณะเหล่านี้ได้รับการส่งเสริมโดยผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จ ซึ่งกล่าวแต่สิ่งที่พวกเขาต้องการฟัง ในทางตรงกันข้าม พระวจนะของพระเจ้านั้นทำให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นได้จริง และเรารู้สึกถึงการเสียดสีเหน็บแนมเมื่อได้เห็นการลงโทษซึ่งสาสมแก่ความผิดที่ได้ทำ ปฏิกิริยาแรกของเรา อาจจะเป็นความตกตะลึงในพฤติกรรมของคนพวกนี้ พวกเขาหันหนีไปจากพระเจ้าผู้ทรงเป็นแหล่งแห่งชีวิตเพียงหนึ่งเดียวของเขาได้อย่างไร พวกเขาเมินเฉยต่อคำเตือนทั้งหมดนั้นได้อย่างไร แต่อย่าลืมว่าในจิตใจของเราเองก็มีเมล็ดพันธุ์แห่งความเห็นแก่ตัวและดื้อรั้นอยู่ ในที่สุดจะต้องมีการพิพากษาเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และการพิพากษานั้นจะเริ่มต้นขึ้นที่ประชากรของพระเจ้าก่อน นี่เป็นภาพที่สิ้นหวัง แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีแสงริบหรี่ มีความหวังอยู่เลือนราง ในบทท้ายๆของเยเรมีนั้น เราจะได้เห็นถึงการบรรยายอย่างงดงามถึงการฟื้นฟู ซึ่งชี้ให้เห็นถึงความหวังที่เรามีในองค์พระเยซู ผู้ทรงปลดปล่อยเราจากความน่ากลัวของการพิพากษา โดยทรงรับเอาโทษจากคำพิพากษาเหล่านั้นไว้ด้วยพระองค์เอง คุณผู้ฟังครับ ขอให้พระเจ้าทรงสำแดงให้คุณเห็นว่า มีด้านใดในชีวิตที่คุณพยายามจะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตนเอง ขอให้ตั้งใจใหม่อีกครั้งที่จะทำสิ่งต่างๆตามวิธีของพระเจ้า และขอความช่วยเหลือจากพระองค์ คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
ร้องเพลงรำพึง หวนถึงชีวิตครั้งก่อน เปรียบเป็นเช่นอุทาหรณ์สะท้อนสอนใจตนเอง ร้องเป็นบทเพลงครื้นเครงเปล่งเสียงสุขสันต์ ลิขิตชีวิตไหลผ่าน ซาตานสู่สิ้นวิธี น้ำตาพรางหลั่งไหลเส้นสาน ข้าเป็นทาสบาปมานาน สมสารโศกสันทวี เคยสิ้นหวังแห่งทางโลกนี้ ความชั่วผูกมัดชีวิต ความดีก็ช่วยได้บอกไกล ใคร อาสามาช่วยข้า มาพบความหวังใหม่ ใน ศักดิ์ศรี พรำรำพึงข้าหนึ่ง อีกที เดี๋ยวนี้ชีวิตมีผู้ไถ่คือพระเยซู